โอเคเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำบั๊กหนึ่งที่เราจะวางกับระเบิดตรงนี้นะครับพอวางแล้วกับระเบิดนะครับจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะแต่ว่ามันจะอยู่ข้างล่างครับ จะอยู่บริเวณเสาข้างถังน้ำมันนะครับซึ่งมันเป็นบั๊กที่กับระเบิดจะตกลงมาข้างล่างนั่นเองนะครับถ้าเราขึ้นมาวางข้างบนแบบนี้ มันจะมีช่องว่างให้กับระเบิดตกลงไปนะครับ วางกับระเบิดก็จะไม่อยู่ตรงนี้นะครับแต่มันก็จะลงข้างล่างเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหลอกให้บรรดาพี่ๆน้องๆของผมเนี่ยมาโดนกับระเบิดนี้กันเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะรู้สึกยังไง พี่จะมอบสิ่งเซอร์ไพรส์ให้กับน้องชาย
เปิด กันระเบิดนะหาให้
<laughs> มึงนี่มันเดาไปมั่วแล้วมึงฮะ
อ้าวต้องดอยมวยอยู่แล้วมันแบบหาของอะนะ
มั่วแล้วน้องมั่วแล้วน้อง
พี่ไม่มีมันก็ต้องมีการถ่วงเวลากันเกิดขึ้น
<laughs> แย่งไปรู้ไปหมดไอ้เหี้ย <laughs> ไหนๆมันก็รู้แล้วไอ้เหี้ยกูลงแม่งตรงนี้ ลงแม่งตรงนี้แหละกูจะหาอะไรของกู
เออ <laughs> รู้อยู่แก่ใจ
<laughs> มึงก็อยู่เฉยๆไว้ <laughs> พี่จะไม่ทำลูกไม้ตื้นๆอีกแล้วนะ
เจอกันระเบิดแล้วเนี่ย
อ๋อไหนอะไหนอะ
ไม่มี
<laughs>
<laughs> ขอเลี่ยมก่อน
ไอ้เหี้ยนี่
ตรงนี้มันคืออะไรวะพี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
ข้างล่างนู่น ฮะ คืออะไร
มาดูมาดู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 ไม่รู้เลยมันคืออะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ย
ไหน โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามาก่อนไม่พี่ดูก่อนพี่ยังไม่เห็น วางแล้วก่อนวางแล้วก่อน
<laughs> อ่าอันนี้นี่นี่นี่
เขาอาจจะรู้ว่าผมต้องมีกับระเบิดในการใช้ทำแต่เขาข้ามไปถึงหรอมันจะเกิดอะไรขึ้นไว้
เช็คทุกจุด
ได้จะเช็คอะไรก่อนเขาเช็ค
อ่าโอเคโอเคเอาคนโดนกระทำ
ได้ให้เช็คเลย มาตอนนี้ถึงโรงงานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะมาก่อนเดี๋ยวจะบอกก่อน เขามาอากาศร้อนๆนะเขามาสับก็จะเอ้ยแบกเข้าข้างหลังข้างหลังแบกยิง
เฮ้ย
มันจะฆ่ามึง ดูมัน
พี่ยิงผมพี่ยิงอ่ะ
เอ้า
มันกระโดดยิงหัว
โธ่ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวเราฟาร์มตรงโรงงานก็ได้พี่ว่า
โอเคโอเค
ถ้ามันมีอะไรก็มีถ้าไม่มีก็นั่นแหละให้คนโดนแกล้งแม่งช่วยหาแม่งไปหามา เอาไปฆ่ามึงเองน่ะ
<laughs> หากับระเบิดนี่
หาก่อนแล้วกันเผื่อมันมีแถวนี้จะได้ไม่ยุ่งยาก
นี่ไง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 นี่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 ตรงเคนเนี่ยเคนหลังนี่
เอาล่ะน้องชาย ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะเมื่อกี้ตายนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตานี้กันนะนี่นะแบกนะให้ยืนตรงนี้นะนี่ตรงนี้ให้ยืนตรงนี้นะบริเวณที่จะอยู่ให้อยู่นะมึงยืนตรงนี้เลยนิ่งๆเลย
อ่า อ่าอ่ายืนนิ่งเอ้ยยิงถังออกก่อนดิยิงถังออกก่อนดิ
นิ่งๆตรงนี้เลย ได้ ไม่มีปัญหาอะไรครับไม่เอายิงออกก่อนยิงออกก่อนอ่ะ
แม่ยิงเลย อ่า
ไม่มีปัญหาอะไรปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัย
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ตรงนี้
คุณมีคำถามอะไรไหมครับทำไมคุณถึงอยู่ตรงนี้
อ่ามันมีไอ้ที่อยู่ตรงข้างบนมันน่าจะเอาลงมาได้หรือเปล่า
คุณเดาไปมั่วแล้ว
อ่ะมา อ่าเฮ้นี่ไงจับตามอง
คุณยืนตรงนี้นิ่งๆนะคุณห้ามขัดขืนอะไรนะเข้าใจปะ
อ่าไม่ขัดขืนไม่ขัดขืนไม่ขัดขืน
โอเคโอเค
<laughs> ไปทำอะไรข้างบนเดี๋ยวพี่ชาย <laughs> ทำอะไรข้างบนเดี๋ยวพี่ชาย
<laughs> เอาไปไหนไหน
ตามที่ คิดถูก
มึงไป
<laughs> ผมคิดถูกด้วย
ไหน
<laughs> เราอยู่ด้วยกันมากี่ปี
กลับมาดิน่ามันเล่นลิ้นแล้วไงมันเล่นลิ้นแล้วไง
อยู่ละ อยู่แล้วครับ
เรียบร้อยเหี้ย เรียบร้อยแผนการกูไอ้สัตว์ ลบ
อ้าว ไม่ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกเอ้ยระเบิดกระแกก คือผมเปิดโคโน่วะพี่แล้วมันจะลงไปวะ
เออลองดูแบบเปิดโคโน่ดิ
เออพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
มันป้องกันนะอยู่นี่แหละก็อยู่ตรงที่เดิมนั่นแหละ
ผมจะเปิดนะเปิดนะ เปิดแล้วพี่เปิดแล้วเอาดิเอาดิ เฮ้ยไม่มาข้างล่างเหรอแล้วเราตายไหม
เข้าปะ ตายดี ตายนะตายนะเออโคโน่ช่วยไม่ได้นะครับตัวนี้นะ
เออ ดูช่วยไม่ได้
แน่มันเดาออกมันเดาแบบเยอะจัดเดาจน
อยู่ข้างบนมัน
โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแม่งกูแบบเออเหี้ยแม่งรู้ไปหมดแล้วไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปแกล้งคนอื่นต่อแล้วกันนะครับ สำหรับแผนที่เราจะไปแกล้งคนต่อไปนะครับเราจะให้แบ็คนี่ขึ้นไปอยู่ข้างบนเพื่อวางกับระเบิดลงมาข้างล่างเดี๋ยวผมจะอยู่ที่เดียวกันกับคนที่โดนแกล้งเพื่อหลอกเขาให้ตายใจนั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากฟาร์ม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 แค่นั้น
ว้าว
<laughs>
จะต้องตะลึงเลยนะครับ
เอาละครับต้องลึงแน่นอนครับ
แม่ตายโง่ๆระเบิดจุดเค้กอะไรอีกนะ
ผมมันได้เตรียมเค้กไว้ให้พี่แล้วพี่เดินตามผมมา
ไหน
พี่เดินไปตรงกลางสะพาน
กลางสะพานเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
<laughs>
เฮียอะไร
นี่ตอนนี้คุณสงสัยอะไรผมมันเนี่ยคุณสงสัยในตัวผมมันเนี่ย
ไม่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 
<laughs> นิดนึงก็ยังดี
คือถ้าแบบว่าไม่ไม่ไม่คือถ้าเกิดให้ทำอะไรกูก็ไม่ทำไงก็เดินไปตรงนั้นเลยพี่อย่างเงี้ย กูก็ต้องแบบเดินไปก่อนดิ
ถ้าผมบอกเดินไปตรงนั้นเลยพี่เช็คก่อนได้นะโอเคปะได้พี่เช็คก่อนได้หรือว่าจะยิงปืนใส่หรืออะไรหรือว่ากระโดดดูนู่นนี่ได้หมดนะผมไม่ว่าอะไรนะ
เฮ้ยเจอคนเจอคน ได้เลยได้เลย
พี่เช็คก่อนก็ได้ว่าปลอดภัยหรือเปล่าผมให้เช็คเลยโอเคปะล่ะพี่ได้ชัวร์ๆเอาว่ะยืนยันว่ะมีเครื่องการันตีว่ะ
ไปสนุกไปสนุก
เราไปโพชิโนกดีกว่ามึงไปโพชิโนกกับแบ็ค
อ่าไปด้วยกันเลย
พี่ไปหอนาฬิกากับพี่ตังแล้วกัน ฟาร์มหอนาฬิกาต่อพี่ของยังไม่ค่อยมีเลยมันต้องใช้ของหน่อย
อ๋อแบบทิ้งลงพื้นแล้วของหายวุบอะไรเงี้ยนะ
เฮ้ยใครจะไปซ้ำซ้อนแผนเก่าเฮ้ย
เออใช่ใช่ใช่
อืม
คนอย่างผมไม่เคยซ้ำ
ใช่
อ๋อโอเคโอเคคราวนี้แบบมุดใต้ดินมาเก็บของ
หลายๆคนที่เข้ามาเข้าหากูมีแต่คนชอบเดาทั้งนั้นเลยปะ <laughs> พี่รอผมอยู่ตรงหอนาฬิกานี่แหละนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจะคุมพื้นที่
น้องชายเจอกันที่โรงงานเลย
โอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
ส่งเงินมาก่อนน้องส่งเงินมาก่อน
อ่าเอาไป
<laughs> ส่งเงินมาของไปโอเค
โอเค
โอเคโอเคโอเคนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
เออเดี๋ยวโลด ไม่จะตามนะ
โอเคโอเคพี่ตังกลับมาที่โรงงานครับทีนี้
อ่าโอเคโอเค
โอเค
มาพี่เข้ามาในโรงงานก่อนมาเจอผมก่อนมาเจอผมก่อนเดี๋ยวผมจะแนะนำนะวิธีการใช้นะ
ยังไงน้อง
วิธีการปฏิบัติตัวตนนะพี่มายืนตรงนี้ไอ้เสาข้างๆเสาตรงนี้นะนี่นะ
อ่า อ่ายืนนี้แล้วเดี๋ยวยิงถังก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้ผมไม่มีซีเรียสอะไร
โอเคโอเคอ่ายืนแล้ว
พี่ยืนตรงนี้
อ่าอะไรต่อ เฮ้ยกับระเบิดไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยมีได้ไงอ่ะ
ผมวางทุกทีพี่ทุบทุกทีแบกใจเย็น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 
อีนี่มีได้ไงวะ
เดี๋ยวพี่มายืนตรงนี้ก่อนพี่ยืนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
เช็คได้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 
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
เช็คได้เช็คได้
<laughs> ยิงอะไร
ก็
โอเคโอเค
มันอยู่บนหัวตรงนี้เปล่าพี่นี่อาจจะตรงหัวตรงนี้เปล่า
อยู่นี้นะ ให้อยู่ไหนให้อยู่ไหน
กระ โดดเช็คก็ได้นะโดดเช็คดูก็ได้นะระเบิดเปล่า
ไม่มีแล้วไงต่อ
มั่นใจนะตรงนี้พี่มาอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนอยู่นี้
พี่สังเกตผมดีนะผมไม่ได้วางอะไรนะพี่มายืนตรงผมเลยแทนที่ผมเลยนี่
ได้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 
จัดมาดิ
อะไร อะไรนั่นคืออะไรน่ะฮะ
มันผุดขึ้นมา
นั่นมันคืออะไรอ่ะ
มันผุดขึ้นมาพี่มันผุดขึ้นมา
มันบุกขึ้นมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย
โอ้เน้นๆเลยโอ้โห
โอ้สะดุ้งเลยนะอุ้ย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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยอุ้ย
skill
เอ้าเฮียกูโดน
<laughs>
โดนตัวเอง
โดนได้ไงวะอ๋อมันอยู่ข้างบนปะวะไอ้แบ็กอะฮะ
ฮะ ไม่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 
ไม่ได้อยู่ข้างบนไม่อยู่ข้างบนได้อยู่
อ่าขึ้นมาดูขึ้นมาดู
แบ็กอยู่ข้างบน
นี่ตรงนี้มันจะต้องซ่อนตรงนี้พี่
นี่ไงอยู่ข้างบนอุ้ยเฮีย
<laughs>
เรียบร้อย โอเคเราก็สามารถแก้วิตังได้นะครับก็
โอ้ย
ยิงดอกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปแก้คนอื่นต่อเลยแล้วกัน
นี่
ไป
แบ็คอยู่ไหนตอนเนี้ย
อ๋อรถไฟฟ้ามัส
ลมไฟฟ้ามันโอเคพี่ไปนู่นแล้วกันหอดูดาวแล้วกันคุณไม่สงสัยอะไรในตัวผมเลยตอนเนี้ย
ผมต้องทำใจให้โล่งครับ
ระวังนะอาจจะเจอคนนะผมว่าผมพร้อมแล้วป่ะ
โง่โง่
แบ็ค เคลียร์โรงงานรอเลยเคลียร์โรงงานรอเลยน้องชายเดี๋ยวพี่เอาก่อนนะเดี๋ยวรอบสองก็มึงต่อ3 4
ไปไหนอะ ล่าสุดแม่ง
3 4
ทำตัวเหมือนกู
กำลังวิ่งไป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 
เป็นอะไรวะ ไอวินเอากูรอบแรกไอแบ็คเอากูรอบสอง
<laughs> ฟังดูแปลกๆว่ะ
ฟังดูแปลกๆนี่หว่าเลย
<laughs> พร้อมนะแบ็คนะ standby นะ
แหว นแหว
ฟัน
นแหว
standby แล้วนะโอเคโอเค
น
มาลงมาพี่ยาลงมาพี่เห็นกับระเบิดผมปะเดี๋ยวผมจะวางลงตรงนี้นะพี่ออกจากตรงนี้ก่อนแล้วพี่สังเกตกับระเบิดผมนะ
เออ อ่า โอเค
ปุ๊บเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าพึ่ง
สองอัน
แป๊บนึงผมยิงทิ้งก่อน อย่าพึ่ง ใจเย็น
เอ้า
ใจเย็น
ก็จะยิงทิ้งทำ
ใจเย็นนะฟังสัญญาณนะฟังสัญญาณนะแบงค์นะ
โอเคยิงทิ้ง
ผมเหลืออันหนึ่งละนี่คือกับระเบิดผมนะ
อ่า อ่าฮะ
ในทีมตัวเองพี่รู้ใช่ไหมว่าถ้าเดินไปหากับระเบิดแล้ว
มันไม่โดนมัน
มันจะไม่ตายใช่ปะ
ไม่โดนมันไม่โดนมันไม่โดน
พี่เดินไปดู <laughs> ไม่ต้องคิดยากดิไปเลย
<chuckles>
เห็นปะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย แล้วทีนี้นะผมจะวางอีกครั้งหนึ่งนะ ผมจะวางอีกครั้งหนึ่งพี่ออกจากตรงนี้ก่อนพี่ออกจากตรงนี้ก่อน
อ่ะ
จัดไปดิ นี่ปุ๊บทีเนี้ย
อา
ผมวางรัวเลยทีนี้เพื่อพิสูจน์ให้พี่รู้ว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรแน่นอนกับระเบิดผมนะตัวนี้ทีนี้พี่เดินไป
แล้ว โอเค อ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ย อ้าวแล้วทำไมมันตายอะรอบแรกไม่ตาย
มันบักเอ้ยไอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่นะอันนี้กับระเบิดผมนะเอาพี่ดีๆนะปั๊บนี่กับระเบิดผม พี่ลองยืนดูเลยพี่ยืน
เออเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเห็นปะไม่เป็นไรอะไรผมยิงทิ้งนะผมยิงทิ้งก่อนนะ ปั๊บ
เดี๋ยวๆๆผมฮิวเลือดก่อนนะครับ
ฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดก่อน อันนี้ผมไปวางใหม่ จัดไปดี
อาวาง
ไอ้ป่ะ ลองดูเนี้ย
<chuckles> ตายเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
<laughs> งงไหม งงไหมงง
ก็งงอยู่อะทำไมมันตาย
จัดไปดิจัดไปดิ จัดไปดิ
เฮ้ยอย่าจัดอย่าจัดอย่าจัด ตายเลยนะรอบเนี้ย
<laughs>